สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วง UNBOX ค่ะ คลิปนี้นะคะพีคก็จะมาแกะของเล่นใหม่ของพีคให้ทุกคนได้ดูกัน นั่นก็คืออุปกรณ์ทำเล็บนั่นเองค่ะ ซึ่งพีคนะคะได้ไปซื้อมาจากแอป Shopee นะคะทุกคนเป็นของแบรนด์ Ur Sugar ค่ะ บอกเลยนะคะว่าแบรนด์นี้นะคะเขามีอุปกรณ์ทำเล็บแบบครบวงจรเลยแม่ ราคาถูกมาก ถูกแบบถูกมากๆอะเริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะใครที่เป็นสายทำเล็บแบบพีคนะคะ ต้องดูและต้องดูให้จบนะคะ เพราะว่าพีคมีโค้ดส่วนลดมาฝากด้วยค่ะ เดี๋ยวพีคจะพาไปดูกันค่ะว่าคลิปนี้นะคะพีคได้อะไรมาบ้างนะคะ ซึ่งพีคเนี่ยได้ทำการซื้อแบบเป็นเซตเลยนะคะ ทุกคนในราคา 399 บาท แต่ถ้าทุกคนใช้โค้ดส่วนลดที่พีคจะให้ในคลิปนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าถูกลงไปอีกแน่นอน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ ในเซต 399 บาทนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ เราก็จะได้เครื่องอบค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็สามารถปรับเวลาได้เลยค่ะว่าจะเอากี่วินะคะ สติกเกอร์เอาไว้ตกแต่งปลายเล็บนะคะ อันนี้เราก็จะได้ base gel แล้วก็ top coat ค่ะ base gel นะคะจะใช้ลงก่อนที่จะลงสีเจลนะคะ ส่วน top coat นะคะจะใช้หลังจากที่เราลงสีเจลเรียบร้อยแล้วค่ะสีตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีเจลค่ะที่เซตนี้นะคะเขากำหนดไว้ให้นะ จริงๆแล้วสามารถเลือกสีเจลตามที่ทุกคนชอบได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้เพิ่มนะคะ ก็สามารถซื้อแยกได้เลยค่ะ มาในส่วนของอุปกรณ์ตัดแต่งเล็บกันบ้างนะคะ ก็จะได้กรรไกรตัดเล็บที่ดันหนังตะไบนะคะ แล้วก็ที่ขูดหนัง ตะไบพับ แล้วก็ฟองน้ำที่เอาไว้คั่นนิ้วค่ะทุกคน ที่แบบว่าเวลาทาเล็บก็จะได้ไม่เปื้อนกันอะไรแบบนี้ ในเซตนี้นะคะยังมีแผ่นล้างสีเจลด้วยค่ะ แล้วก็ oil หรือว่าน้ำมันที่ใช้บำรุงหนังนะคะ หลังจากที่เราทำเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของสีเจลที่พีคซื้อเพิ่มเองนะคะ อันนี้จะเป็นสีเจลนอกเหนือจากในเซตนะคะ ก็จะมีสีประมาณนี้เลยค่ะ สีตัวสุดท้ายนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ควบคู่กับแม่เหล็กค่ะไปดูอุปกรณ์กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะพีคจะมาสอนทำเล็บนะคะ แบบง่ายๆเลยแบบขั้นพื้นฐานเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยคือเราต้องเตรียมหน้าเล็บของเราก่อนโดยการตะไบหน้าเล็บนะคะ ที่ต้องตะไบหน้าเล็บนะคะ เป็นเพราะว่าเพื่อที่จะให้สีเจลนะคะเกาะติดหน้าเล็บมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าหน้าเล็บของเรามีความเงานะคะ สีเจลก็อาจจะติดไม่ทนค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการดันหนังหรือว่าเก็บหนังของเรานิดนึงเนาะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากทำตรงนี้นะคะ ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลย เมื่อเราเก็บหนังอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาลงเบสเจลก่อนเลยนะคะ อย่างที่พีคบอกไปนะคะ ว่าเบสเจลเนี่ยจะต้องลงก่อนที่จะลงสีเล็บเจลค่ะ เนื่องจากว่าเบสเจลนะคะ จะช่วยทำให้สีเจลเนี่ยเกาะติดเล็บมากยิ่งขึ้นค่ะ พอลงเบสเจลเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการอบค่ะ หลังจากที่อบแล้วนะคะ เราก็จะทำการลงสีเจลกันได้เลย ซึ่งคลิปนี้นะคะ พีก็จะทาแบบเป็นสีพื้นๆธรรมดานะคะ โดยใช้2สีค่ะ ก็คือสีม่วงแล้วก็สี glitter ค่ะ พีคจะทำการทาไปก่อนรอบแรกนะคะ ซึ่งสีเนี่ยก็จะได้แบบว่าไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมาลงทับกันอีกรอบค่ะ พอเราทา1ชั้นเสร็จแล้วเราก็ทำการอบได้เลยนะคะ พอเราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทาซ้ำอีกรอบค่ะ เมื่อทาซ้ำครั้งที่2แล้ว ก็จะได้สีที่ชัดขึ้นนะคะ เราก็ทำการอบอีกรอบค่ะ พอเราอบรอบที่2เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลง top coat กันค่ะ top coat นะคะ จะเป็นเหมือนการเคลือบเล็บให้มีความเงามากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้สีนะคะติดทนด้วยค่ะ พอลง top coat เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการอบค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาลง oil บำรุงกันค่ะ เราจะทาไปตรงช่วงหนังนะคะ แบบนี้เลย ทาให้ครบทุกนิ้วเลยนะคะ ก็จะเป็นอันจบค่ะ เป็นไงคะทุกคนง่ายไหมคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เล็บแบบ เบาๆ น่ารักน่ารักเข้ากับสีชุดด้วย แล้วอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดที่พีคให้ไปด้วยนะคะ กติกาของโค้ดส่วนลดเนี่ยคือง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนจะต้องซื้อสินค้านะคะ ไม่ต่ำกว่า 190 บาทนะคะ ทุกคนก็จะสามารถใช้โค้ดส่วนลดตัวนี้ได้เลย ลดถึง 70 บาทเลยนะ ก็ไปช็อปกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพีคก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย